ข้าพระบิดาจำกันไม่ได้แล้วหรือฮึโอ้โหผมยาวๆและตอนนี้ใครที่ไม่สบาย หรือว่าปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้นะมาหาได้นะมาหาพระบิดาทีเดียวเนี่ยหายเลย พระบิดาเนี่ยจะให้กินขี้ไคลชีแล้วก็น้ำปลาร้าอะไรต่างๆน้ำเหลืองรับรองว่าหายไปจากโลกนี้อ่ะมึงตายแน่ เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูซิราคา1,500เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน สวัสดีคนดู FC ที่น่ารักทุกคนด้วย มาอยู่กับข้าพระบิดา จำกันไม่ได้แล้วหรือฮึโอ้โหผมยาวๆและตอนนี้ใครที่ไม่สบาย หรือว่าปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้นะมาหาได้นะมาหาพระบิดาทีเดียวเนี่ยหายเลย พระบิดาเนี่ยจะให้กินขี้ไคลชีแล้วก็น้ำปลาร้าอะไรต่างๆน้ำเหลือง รับรองว่าหายไปจากโลกนี้อ่ะมึงตายแน่ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมพระบิดาเอาไม่ใช่นะผม Diw tv นะครับทุกคนโอ้โหช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าพระบิดาเนี่ย top form สุดๆเลยนะครับผมไม่ว่านะครับผมจะเป็นเรื่องนะครับที่ให้กินขี้ไคลนะครับทุกคนโอ้โหกินฉี่เอาฉี่มาทานงทาหน้ากินขี้กูถามมึงหน่อยมึงทำกันไปได้ไงวะ คือทุกคนครับคือผมได้ไปเห็นนะครับผมแฟนของหมอปลาเขามาพูดใช่ไหมที่แบบว่าเด็กเนี่ยเป็นโรคนะครับแล้วเนี่ยคือพระบิดาคนเนี้ยนะครับเขาเนี่ยให้ได้กินขี้ไคลกินขี้นะครับแล้วก็อะไรต่างๆนานาเนี่ยที่แบบสกปรกอ่ะจนเด็กคนนั้นเนี่ยเสียชีวิตเลยนะครับทุกคนคือที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเนื่องจากมาจากการติดเชื้อนะครับคือก็มึงให้เขากินขี้ไคลอ่ะมึงคิดว่าตัวมึงสะอาดและเป็นพระเจ้ามากกว่าวะฮะกูถามจริง อยู่ใกล้ๆนี่กูถีบลงคลองให้ไปอาบน้ำแล้วเนี่ยโอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยพระบิดาเนี่ยจะมาร่าค่าหัวเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าพระบิดาเนี่ยจะพลิ้วไหวแค่ไหนนะโอเคก็ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พระบิดาคนนี้ด้วยโอ้ยพูดก็ไม่ค่อยจะไหวพอดีว่ากินขี้ไคลตัวเองมากไปหน่อยเหม็นกินตัวด้วยไม่ได้อาบน้ำ9 เดือนโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าว่าพระบิดาเนี่ยจะตึงหรือเปล่านะครับโอเคก็ถ้ากดแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่าไป เลยเซิร์ฟนี่เนี่ยดูเหมือนจะไม่มีใครกล้ามาสู้กับพระบิดาสักเท่าไหร่เฮ้ยขอย้ายเซิร์ฟก่อนละกันนะเดี๋ยวพระบิดาเนี่ยจะได้ฉายแสงโอเค FC ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันอีกเซิร์ฟโอเคละหลานเอ้ยพระบิดาเดี๋ยวมาถึงอีกเซิร์ฟนึงแล้วนะเดี๋ยวพระบิดาเนี่ยจะมาโชว์ skill ตอนนี้มีคน PVP อยู่โอ้พระบิดาก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งหรอกนะแต่ว่าพระบิดาเนี่ยอยากจะโชว์พราวให้ทุกคนได้เห็นว่าพระบิดาเนี่ยสุดที่สุดในยุคเข้าไปดู skill ขี้ใครอ้าโอ้ยขี้ใครกดไม่ไปโอ้โหสงสัยขี้ใครมันหนาเตอะนะถูไม่ออกโอเคจังหวะนี้นะครับพระบิดาก็ได้ดูเข้ามาพระบิดาก็ยิงคาบูชาไปแล้วก็ skill ยังไงจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยไหมยังไม่เรียบร้อยเพราะว่าขี้ใครไม่หนาพอโอเค skill ขี้ยักษ์ขี้ยักษ์โอเคโดนโอ้โหพระบิดาก็ skill แม่นเหมือนกันนะเนี่ยไปจังหวะนี้ยังไงดูเข้ามาแต่ไม่โดนพระบิดาวิ่งตามนะโอ้โหจะวิ่งไปไหนเนี่ยคนหลังก็ปวดทุยคนแก่ก็ปวดหลังเป็นนะเว้ยไปไหนดูดโอ้โหดูดไม่โดนโดนผลสั่นเรียบร้อยไหมจังหวะนี้ชีเดียวจอดไหมไม่รู้พระบิดาพระบิดาพระบิดาโดนคือแตกพระบิดาโอ้โห อะไรกันวะนี่พระบิดาถามหน่อยครับมึงวิ่งไม่ออกเหรอขี้ใครมึงติดเหรอโอ้มาแล้วพระบิดามาแล้วเขาพี่อยู่นู้นเรากับคนนี้นะโอเคพระบิดาพระบิดามาตึงนะเนี่ยวันนี้บอกเลยเจอปืนพิษพระบิดาดูดโอเคจังหวะนี้พระบิดาดูดโดนแต่ยิงคาบูชาไม่โดนปา skill โอ้โหพระบิดาว่าว1ที2ที3ทีไปเลย พลังก้อนขี้โอ้โหไม่โดนโอเคโดนโดนโดนพระบิดาโดนอยู่ครับ พระบิดาตึงจัดเลยพระบิดาโอเคพระบิดาจะเข้าไปแล้วดูดเขาแต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าทำได้แล้วก็ยิงคาบูชาอัดไปโดนแล้วจังหวะนี้แล้วแต่ปา skill ไม่โดนพระบิดาโง่พระบิดาโง่ พระบิดา skill ไม่โดนพระบิดาผ่าพระบิดาขอโทษ เราลูกศิษย์ทั้งหลายที่เป็นลูกศิษย์ของบิดาโอ้ my god ตาย พระบิดาอย่านะพระบิดามันจะตายไม่ได้ภายในเซตเดียว ต้องตึงหน่อยพระบิดา FC เขารอดูความตึงของพระบิดาเนี่ยเอาโอ้โหโดนปุ่มผิดแม่งเปิดแอร์แล้วเล่นกากเลยมือมันแข็งอะพระบิดาขี้แบบว่าขี้ใครแข็ง ถอยออกมาก่อนแล้วจังหวะนี้ไงโอ้โหเขาไปโดนลูกหลงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแล้วก็ไม่รับรู้เอา ดูมาก่อนดูมาก่อนเอาอะไรเนี่ยใครบ้างเนี่ยขอหนึ่งได้ไหมอ่ะโอ้อะไรกันครับเนี่ย พระบิดาตามไปแต่ไม่รู้จะ skill โดนหรือเปล่า skill ไปโอ้โหพระบิดา skill ไปโดนพระบิดา เรียบร้อยพระบิดาได้หนึ่งคนพระบิดาได้หนึ่งคนเอายังไงครับจังหวะนี้พระบิดาเห็นล้อมสองจะปา skill ขี้ก็เกรงใจเอายังไงครับผมพระบิดาโอ้โหล้อมสองเลยว่ะพระบิดาตัวนี้ก่อนก็ได้พระบิดาพระบิดายิงคาบูชาไม่โดนครับจังหวะนี้เขาอ้อมหลังมาเพื่อที่จะเอาพระบิดานะครับเอาขาไม่ลงหรอกเพราะพระบิดาเนี่ยมีของแรง เจ้ารู้กันบ้างไหม โอ้ยโอ้ยมังกรมังกรโอ้พระบิดาพระบิดาถอยถอยถอยเดี๋ยวมึงตายนะเว้ยอุ้ยโอ้โหพระบิดา พระบิดาจะตุยพระบิดาถอยก่อนนะเจอกับมังกรพระบิดาก็ไม่รู้ว่าพระบิดาเนี่ยจะสู้ได้หรือเปล่าโอ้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  my god โอ้ โอ้ผลมังกรโอ้โอ้ shit พระบิดา skill ก้อนขี้สวยพระบิดาโดนสวยสวยสวยพระบิดาเจ็บมันเจ็บแล้วพระบิดาพระบิดาไล่เลยพระบิดาเอาเลย เออตามอุ้ยอุ้ยอ้าวเรียบร้อยอย่างนี้อย่างนี้เรียบร้อยยีคาบูชาเรียบร้อย พระบิดาเอามัน เออพระบิดาได้2ตัวมาสิครับโอ้โห skill ขี้ไข่นี่มันตีจริงๆเลย <laughs> skill ขี้ไข่นี่มันอย่างแรงนี่ เก็บได้2ตัว มาสิครับใครก็ได้สักคนที่จะมาสู้กับพระบิดาคนนี้แล้วมีคนออกมาจริงครับผมพระบิดาพระบิดายังไงจังหวะนี้พระบิดาดูดไม่โดนโอ้โหเขาปา skill น้ำแข็งนะเราต้องตามแล้วเราก็ดูจังหวะนี้แล้วยิงคาบูชาโดนสวยพระบิดาได้1ตัวโอ้โหพระบิดาตึงเกินพระบิดาอุ้ยพระบิดาจะตายพระบิดาอู้พระบิดาโดนอัดนะ พระบิดาถอยก่อนนะเดี๋ยวพระบิดาตายช่วงนี้แก่แล้วปวดหลังบ่อย เคสขัดย่อแมลงสัตว์กัดต่อยหรือว่าเป็นบ่อยแต่ไม่ได้อ่อยแต่ทำน้อยหน่อยโอ้โห มาเป็นแบบต่อคำเลย skill ก้อนขี้ยักษ์ มันหลบได้โอเคโดนอยู่ยังโดนอยู่นะมาดิพระบิดาเอาจริงพระบิดาตัวตึงรู้จักปะแล้วก็ยิงคาบูชะไงเอ้ยมันก็ยิงเหมือนกันไอเนี่ยปาคิดว่าโดนไงพระบิดามี skill หลบนะบอกไว้ก่อนพระบิดามองเห็นอนาคต ทรงเห็นอนาคตทรงเห็นอนาคตเอ้ยเลยนี่มันจะมาบังอะไรนักหนาเอ้าเนี่ยไอประตูเนี่ยพระบิดา1-1อยู่เห็นปะเดี๋ยวสั่งให้ลงนรกหรอกเดี๋ยวรู้จักปะพระบิดาโจเซฟอ่ะ กูจะรู้อ่ะโจเซฟงั้นหรือ เฮ้ย กูงงหมดแล้วใครเป็นใครเนี่ยกูต้อง1-1กับใคร พระบิดาว่า the fucking งง โอ้โห 1-1มันทั้งสองคนเลยแล้วกันเรียกว่า2-1เลยแล้วกันนะอย่างนี้เพราะไม่รู้จะ1-1กับใครดีปาไปลูกบอลยักษ์โดนพระบิดาปา skill พระบิดาทรงแม่นพระบิดาทรงแม่นโอเค อุ้ยจู้มังกรพระบิดาทรงแม่นบอกไว้ก่อนนะถอยมาโอเคพระบิดาชาร์จพระบิดาดูดไม่โดนพระบิดาโอ้โหเขาลอยตะกาอากาศนะโอเคพระบิดาเดี๋ยวมึงตายนะพระบิดาเอ้ยถอยมาทันนะ โอเคยิงไฟไปก่อนดักทางไปบอกเลยมันเล่นอย่างนี้พระบิดาทรงกิ้วโกรธ ยังบอกไม่ถูกโอ้โหปาไม่โดนว่ะ ดูกลางอากาศนี่ไงพระบิดาปา skill สวยครับพระบิดาทรงสวย ทรงสวยพระบิดาได้อีกหนึ่งตัวพระบิดาได้อีกหนึ่งตัว หรือตัวนี้จะเอาหรือตัวนี้จะเอามาสิ คิดว่าทำอะไรพระบิดาได้ ฮะพระบิดาตึงนะบอกไว้ก่อนบอกแล้วถ้าพระบิดาขี้ใครเตอะไม่มีใครสู้ได้ พระบิดาดูครับผมพลังขี้ใครโอ้โหแต่มันหลบไปได้นะปาก้อนขี้ก่อนไม่โดนครับผมปาเยี่ยวไม่โดน ยิงนกไฟไปขู่ไปก่อนนะ ยังดูดไม่โดนก็ขู่ไปก่อน อย่าพลังหมอยยาวยิงสวยสวยพระบิดาพระบิดาตึงพระบิดาทรงตึงนี่พระบิดาทรงตึง ไปไหนฮะไปไหนหรอมานี่ไหมพระบิดาแบบให้มากินขี้ใครพระบิดาซะดีๆ มันหายว่ะมันหายว่ะไม่ใช่เปิดประตูหนีไปแล้วหรอโอ้ my god โอ้โอ้ shit โอ้ shit ยิงคาบูชาอัดอีกทีนึงโอเค โอ้โหไม่โดนพระบิดาทรงกิ้วพระบิดาทรงกิ้วคิ้วโกรธเหมือนโกรธหมีเอ้า นี่ง้างง้าง เอ้ยเอาไม่โดนโอ้โหมันแต่มันต่อยเราโดนนะอุ้ยทำพระบิดาแบบนี้พระบิดาไม่ยอมบอกเลยโคตรเกลียดเปิดประตูเลยพระบิดายิงคาบูชาทรงยิงคาบูชาทรง skill มั่วอุ้ยโดนเอ้ยมันหลบไปก่อนไหมครับบอกเลยว่าตุยบอกเลยว่าตุยไปทั้งนั้นน่ะไปไหนจะหนีอะไรพระบิดาฮะหนีพระบิดาเหรอ เดี๋ยวหนีไม่พ้นหรอกขี้ใครจะตามไปหาเจ้า เจ้าไม่ได้อาบน้ำเจ้าจะเจอทันทีนั่นก็คือขี้ใคร ตามก่อนนะตามก่อนนะไปไหนครับพระบิดา พระบิดาทรงปา skill นี่ไงกระเด็นไงงงไงเป็นไงล่ะ ดูดไม่โดนครับผมยิงไฟไปก่อนนะจังหวะนี้เราค่อยๆทีละนิดทีละนิด ดูดโอเคทรงโดนทรงโดน ทรงโดนโอ้เรียบร้อยโอ้โหค่าหัว 15,000 อันนี้เท่าไหร่เนี่ยคนนี้โอ้โหค่าหัว 8M ผมชนะนะครับบอกแล้วครับพลังพระบิดาเนี่ยมันโหดจัดรัสเซียโอ้โหโอเคเข้าเซียดีกว่าวันนี้พระบิดาก็พอใจและจากการที่พระบิดาเนี่ยได้มา PVP 1-1 โอ้พระบิดาตึงเกินตึงเกินไปมุ้ยตาแรกขี้ใครยังไม่ค่อยเตอะแต่พอเล่นไปเยอะๆเหงื่อมันออกขี้ใครมันเลยกังทั้งตัว มันเลยโหดไงที่ตาแรกที่เห็นผมตายเนี่ยไม่ใช่อะไรนะขี้ใครยังไม่มีเนี่ยพอมีขี้ใครแล้วมันจะโหดแบบนี้ไง ตึงเกินโอเคถ้าใครชอบพระบิดาเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเดี๋ยวพระบิดาขอซูมผลก่อนวัดดวงดูซิเป็นระดับพระบิดามันจะดวงดีขนาดไหนปึ๊บอุ้ย Dark Fruit นะก็ได้นะพระบิดาดวงดีนี่หว่า <laughs> พระบิดาดวงดีนี่หว่าแต่ผลมีแล้วสิให้คนอื่นก็แดะใครจะเอาก็เอาไปเราไม่ยุ่งหรอกโอเคทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะคลิปนี้จบไปแล้วนะครับใครอยากให้ปอเป็นใครเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม